สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดใจสาวจับโป๊ะสามีจาก SMS สะสมแต้มจากกรณีภรรยาตามจับผิดสามีนอกใจหลังจากได้รับ SMS แจ้งคะแนนสะสมจากร้านสะดวกซื้อทำให้เกิดความสงสัยว่าสามีไปซื้ออะไรดึกดึกดื่นดื่นก่อนตามสืบจนได้ภาพจากที่สามียืนจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์กับผู้หญิงนำไปสู่การจับได้ว่าสามีที่อยู่กินกันมานาน ยี่สิบ ปีแอบไปเปิดรีสอร์ทกับสาวอีกคนมีอาชีพเป็นครูความคืบหน้าล่าสุดคุณปรางเปิดใจผ่านรายการถกไม่เถียงทางช่อง เจ็ด เอช ดี เล่าว่าเหตุการณ์ในคลิปถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เหตุที่นำคลิปออกมาเผยแพร่ตอนนี้เพราะที่ผ่านมาพยายามไกล่เกลี่ยกับสามีตลอดมีการเรียกร้องค่าเสียหายค่าเลี้ยงดูแต่สามีบอกว่าไม่มีเงินให้และยังโดนสามีกระทำถึงสองครั้งจึงต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมย้อนกลับไปเมื่อวันที่ไปเจอสามีและหญิงสาวอีกคนที่รีสอร์ทตนตัดสินใจบอกผู้หญิงคนนั้นว่าถ้าอยากได้จะหย่าให้สามีก็พยายามแยกกันตนออกไปคุยที่อื่นจากนั้นสามีก็พยายามจะไปคุยกับลูกจังหวะนั้นตนจะเข้าไปเคลียร์กับผู้หญิงแต่ผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้วคาดว่าหนีออกไปทางประตูด้านหลังเมื่อหันไปเห็นโทรศัพท์สามีชาร์จแบตอยู่บนหัวเตียงจึงรีบหยิบออกมาแล้วพาลูกขึ้นรถหนีสามีก็ขับรถตามจะเอาโทรศัพท์คืนให้ได้อ้างว่าต้องใช้ทำงานตนก็บอกจะคืนให้แต่ขอเก็บหลักฐานก่อนพอถามเขาว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นครูใช่ไหมเขาก็เงียบไปโดยก่อนหน้านี้ตนเคยเห็นสามีคุยกับครูสาวคนหนึ่งสมัยลูกยังเล็กๆแต่เคลียร์กันจบไปแล้วจากนั้นลูกสาวก็สามารถปลดล็อกโทรศัพท์ของพ่อได้ทำให้เห็นรูปภาพเขากับผู้หญิงคนนั้นมีภาพคู่ไปเที่ยวที่ต่างๆใส่เสื้อคู่แมสคู่มีการแชทคุยกันวิดีโอคอลแต่ภาพที่ทำให้ช้ำใจมากที่สุดคือภาพเขาไปกินหมูกระทะกับผู้หญิงคนนั้นซึ่งวันนั้นลูกไลน์ไปคุยกับเขาถามว่าอยู่ไหนเขาบอกว่าอยู่เชียงรายตรวจงานอยู่ลูกบอกว่าวิดีโอคอลหน่อยเขาก็ไม่ยอมเปิดพอลูกเซ้าซี้หนักเขาว่าป้าเปิดหน่อยเปิดหน่อยเขาตะคอกลูกว่าจะมากเกินไปแล้วนะตอนนั้นตนยังตกใจเลยมันใช่เหรอที่จะพูดกับลูกแบบนั้นปกติไม่เคยเป็นแบบนี้แล้วเขาก็วางสายบอกว่าจะกินข้าวเมื่อก่อนเวลาชวนไปกินหมูกระทะเขาจะบอกปัดตลอดโอ้ยไม่ไปกินไม่คุ้มกินไม่หมดหรอกเราก็เคยไปกินกันนะแต่ไม่ใช่บุฟเฟ่เป็นแค่ร้านเล็กๆพอเจอภาพเขาไปกินหมูกระทะกันยิ่งทำให้น้ำตาไหลพอวางสายปุ๊บลูกก็พิมพ์ไปถามต่อว่าจะกลับวันไหนเมื่อไรแต่เขาไม่ตอบมาตอบอีกทีคือช่วงค่ำของวันถัดไปยิ่งทำให้ตนสงสัยในพฤติกรรมของสามีนอกจากนี้คุณปรางเผยว่าเพิ่งทราบว่าสามีสอนให้ลูกไม่ชอบแม่ลูกสาวอายุสิบขวบเวลาอยู่บ้านสามี ลูกจะมาบอกตลอดว่าเขาพูดถึงแม่แบบนั้นแบบนี้ เราเลยบอกให้ลูกเขียนมาจะได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน ตนไม่เข้าใจว่าทำไมเขาสอนลูกแบบนี้ ที่ผ่านมาเราไม่เคยสอนลูกให้ไม่ชอบพ่อ เราสอนให้ลูกรักครอบครัวรักพ่อ เราบอกเสมอว่าถ้าไม่มีพ่อก็ไม่มีลูกในวันนี้ แต่ไม่คิดว่าลูกอยู่บ้านนั้นจะถูกสอนแบบนี้ โดยข้อความที่ลูกเขียนระบุว่าพ่อพูดว่ารีบกินเยอะๆ จะได้โตไวๆหนูจะได้ไปจากแม่ ถ้าแม่เป็นแบบนี้ปู่พูดว่าสวดมนต์ถ้าหนูอยากให้แม่ไปก็สวดไปนะ แม่จะได้ไปจากชีวิตหนูเข้าใจไหมพ่อถามหนูว่าอยากอยู่กับใครพ่อพูดว่าถ้าหนูอยู่กับแม่ หนูจะไม่ได้ไปเที่ยว หนูจะไม่ได้อยู่กับพ่อแล้ว จะได้อยู่ลำปางที่เล็บมือดำๆท่านผู้ชมครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ